เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นชาว อาร์ วี และคุณผู้ชมกันทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้นะครับอยู่กับ Paine นะครับ ผมกับการออกไอเทมนะครับสองชิ้นสำคัญเลยนะครับ ก็คือคาถาดูดเลือดกับ The Beat นะครับผมผมจะให้ดูความโกงของไอเทมสองชิ้นนี้นะครับแต่เราต้องเลือดน้อยก่อนนะครับ บอกเลยว่าดูดเลือดโหดจัดๆนะครับผม ยิงเลือดน้อยยิงดูดเลือดแรงครับ เป็นเรื่องของปกตินะครับผม เราจะให้ดูความแรง เอ้ย เราให้ดูความที่มันดูดเลือดแรงจัดนะครับผม การที่เราจะกดท่าหนึ่งเข้าไปครับ นี่ดูดเลือดหกร้อยครับผม และตีธรรมดาอีกทีแม่งดูดเลือดสามร้อยนะครับ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยอ่ะ และความแรงนะครับ ถ้าเกิดคุณออกไอเทมครบทุกชิ้นนะครับ มันก็จะแรงจัดๆเลยนะครับผม นี่ดูดเลือดหกร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ไวโอเขาโจมตีเราบ้างนะครับ แล้วเราลองดูนะครับว่าเวลาเราเข้าไฟเงี้ย เวลาเราโดนต่อเลือดเงี้ย เราจะสามารถดูดเลือดกลับมาได้แรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูเลยครับผม นี่ให้เขาตีครับ นี่ครับผม นี่ครับผม อ่ะ ดูครับ อึดขึ้นหลายเท่านะครับสำหรับ Paine นะครับ ในการออกไอเทมสองชิ้นนี้นะครับผม ผมบอกเลยให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า นี่ครับ ดูครับ ขออีกที นี่ ให้ดูอีกทีนะครับผม ความโหดความเกรียนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในเกมกันเลยดีกว่าครับเอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นชาว อาร์ วี กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับอยู่กับ Paine นะครับผมในตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้แม่งมั่วกันไปหมดนะครับผมสงสัยกูจะต้องไปยืนกับ เอ่อ เอลสูแล้วนะ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา ช่วยเพื่อนแม่งก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนนะครับ อ๋อ แล้วกูมาเจอกับอีแครี่สองตัวบาทข้างบนด้วย บอดล้าวครับผม บอดล้าว บอกเลยบอดล้าว เอลสุไปไหนวะน่ะ ครับวันนี้อยู่กับ Paine นะครับ เซตกับเซตไอเทมสายดูดเลือดนะครับ ผมบอกเลยว่าออกกระทากับเดอะบีทนะครับ เป็นอะไรที่โกงสัสๆ เอาแล้วตอนนี้แม่งแย่งกันฟาร์มครับผมทีมกูแม่ง Amazing ชิบหาย ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆเล่นครับผม ค่อยๆเล่นครับ อะไรเราเออนี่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 ดูดูดู นั่นแน่แน่ล่อล่อล่อมันเหมือนล่อมันมันเหมือนล่อแต่ว่ามันตายจริงแต่ว่ามันตายจริง มันเหมือนล่อแต่มันตายจริง ไอ้น้องไอ้น้องชาย จะมาเหลี่ยมกับข้านั่นเหรอ รอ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  รอรอไอไวโอต่อเลย ยังไงล่ะแล้วยังไงล่ะมึงอะกูไปละ อ่าเดินเดินนอกระยะไว้เดินนอกระยะไว้นะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโอ้โห มาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยนะมึงอะ เออ มีเอลสุมายืนเป็นเพื่อนก็ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยเดี๋ยวเราออกเป็นเดอะบีทก่อนนะครับ เพราะว่าตัวเรามันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ สำหรับ damage เวทในช่วงต้นเกม ออกเดอะบีทมาก่อนเพราะว่ามันถูกสุดนะครับ พันเจ็ด
An ally has been defeated.
ไม่น่าเอามาครับน่าเอามาครับสำหรับไวโอ เอารู้จักว่าไวโอรู้จักว่า เอ้ยแม่งนิดเดียวอืมเอามันต่อดิเอามันต่อดิ
An enemy has been defeated.
โอเคโอ้โหกูเกือบตาย สำหรับเซเทพนี้ค่อนข้างที่จะดูดเลือดแรงเลยนะครับจากปกตินะครับ Paine นะครับเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะบางนะครับผมเวลาเข้า
An enemy has been defeated.
ไปแล้ว เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะออกมายากนะครับส่วนมากเข้าไปมันก็เป็นเหมือนระเบิดพีชีพนะครับผม <laughs> เข้าไปแม่งตายแล้วส่วนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณออกสองชิ้นนี้มานะครับผมคาถาดูดเลือดกับเดอะบีนะครับจะทำให้คุณนะครับ มีดูดเลือดนะครับและดูดเลือดแรงด้วยนะครับผม หูด <coughs> แม่งอันติมาเลยวะแม่งอันติมาเลยวะใจเย็นใจเย็น ให้เพื่อนครับผมให้เพื่อนครับ เกือบแล้วเกือบไปแย่งเพื่อนแล้ว อุ้ยโอ้โหน่าตายมากเลยจริงๆนะ พูดตรง เลือดกูเท่าแม่งเลย เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยรอครับผมรอครับ อือหืออือหือ แม่งเอ้ยน่าเอาจริงเลยแต่ไม่กล้าเข้าเฮ้ยไม่กล้าเข้าอะไรหรอก เราต้องรอนะครับตัวเราเนี่ย รอเข้าเป็นตัวจังหวะสุดท้ายเลยนะครับเอาไว้เป็นตัวเก็บงานนะครับผม
An enemy has been defeated.
ต้องรีบหาตังค์แล้วนะครับตอนนี้เราค่อนข้างที่จะจนเลยนะครับ โอ้โหไวโอแม่งแรงว่ะ ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเลยนะครับ เจอ carry สองนี่เป็นอะไรที่ เล่นยากชิบหาย โอ้โหแม่งแรงชิบหายเลย ก็ไม่ได้ทันทำอะไรเลย กลับบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไวโอ เดี๋ยวมึงรอเลือดกูเต็มก่อน เดี๋ยว กูบวกกับมึงแน่นอน อีกสี่ร้อยเดี๋ยวมึงเจอของกูเลย เฮ้ยเฮ้ยเออลองงั้นแหละ เข้าเลย เข้าเลยเพื่อน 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 เข้า เข้าเลยเพื่อน ตายสองไปดิ ตายสองไปดิ เจอ execute อ่ะกูบอกเลย รู้เรื่อง เอาวันนี้ได้ป้อมเลยครับ โอ้โหยังคลิปแม่ง มีเลือดอีก สุดสวยครับผม เดี๋ยวเราออกเป็นคาถาดูดเลือดเลยนะครับ เราค่อนข้างที่จะเคลียร์คลิปไวเลยนะครับผม เหมือนเพื่อนเราจะเอานะครับ เหมือนเพื่อนเราจะได้ป้อมนะครับ อย่ารอช้าครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ป้อมแตกด้วยบอกเลย เฮ้ย จัดการบนด้วยครับ โอ้โห ทิ้งบนกันมาหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น่าจะไม่เหลือป้อมบน แตกแน่นอนป้อมบนกู รอ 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 ไอ้ไวโอเนี่ยยังไงมันก็ต้องเอาป้อมนะครับ รอมันทายใจก่อน นั่น อันหัวใจไป หัวใจไป ต้องอย่างนั้นแหละ มันต้องอย่างนั้นแหละ สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น กูไปละ สุดสวย นิ่งๆไว้ครับ นิ่งๆไว้ครับ อ่า ต้องมามั่งแหละ เอ้า ยังไงเรา ยังไงเรา ตัดบัฟเขาครับ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน ไวโอ ไวโอ ยังไงล่ะครับ มึงอะ ยังไงครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะตายยากนะครับ ถ้าเกิดคุณสังเกตดูนะครับ เพราะว่าเรามีดูดเลือดนะครับผม เอาไปดูดเลือดจากคีปให้ดูนะครับ นี่ เอาดิ นี่ ดูดิ แป๊บเดียวเลือดเต็มครับ อ่าแล้วแล้วเราได้นี่แล้วนะครับคาถาดูดเลือดแล้วนะครับแม่งจะดูดเลือดแรงขึ้นไปอีกนะครับผมเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ คิดมันอยู่แถวนี้ปะ รอครับผมรอครับผม อะไรเราอะไรเราอะไรเรา รอดักไวโอครับผม เอาไวโอมานี่ทำไมมึงอยู่นี่
An ally has been defeated.
มันเขาจะเห็นแล้วนะครับแม่งเอ้ยเห็นจริงว่ะ
Defeated. Your team has
ตัดก่อนตัด ของกูของกู เฮ้ยโหไวโอน่าโดนมากครับผม บอกเลยไวโอนี่น่าโดนจะจัด เราเขาเดินห่างกันก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม แตกก็มึงไวโอมึงแตก มึงอีกตัวนึงแตกซะ เอาดิเอาดิเอาดิ เลือดกูไม่ลดอะเลือดกูไม่ลดอะเอาดิ เข้ามาดิ แล้วต่อไปเราออกเป็นมงกุฎนะครับไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไปตัวตัวกับ กิวกอดนี่จะรอดไหม อ้าวเรียบร้อยครับผมกิวกอดไม่รอดครับ อือหือ แม่งเอ้ย อือหือจะตายห่า ดูดเลือดกับคีฟครับเราไม่กลัวครับโอ้โหดูดเลือดโคตรแรงนะครับผมว่าเรา ยังไงมันก็ต้องมานะครับผม มึงเดินมาดิมึงเดินมาดิเดินมาตัวหาย ไปละ
An enemy has been defeated.
อ้าวฝั่งนู้นยอมแพ้เฉย
Has been defeated.
โอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซตไอเทมที่ผมไปคิดค้นขึ้นมานะครับผมสำหรับ Paine นะครับในการเอา The Beat มาบวกกับคาถาดูดเลือดนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโกงและโหดมากๆเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม